สวัสดีสวัสดีวันหยุดวันพืชมงคลวันนี้นะครับ วันที่นะครับ 9 พฤษภาคมปี 68 ครับเพื่อนๆครับผมพาเพื่อนๆมาชมของดีอีกหนึ่งคันนี่คือเจ้าตัว TOYOTA HILUX REVO หน้าหมูป่า ปี 21 ครับเพื่อนๆครับที่สำคัญคันนี้ บอกได้เลยว่าราคาโปรโมชั่นครับ ปกติปี 21 จะขายที่ 379,000 บาท คันนี้ขายแค่ 339 339,000 บาทเท่านั้น น่าซื้อยังไงเพื่อนๆมาดูกันครับ แล้วที่สำคัญมีคันเดียวเลยนะ ราคานี้ 4634 ผมรีบเอากุญแจมารีวิวเพื่อนๆเลย ราคาเพิ่งออกเมื่อกี้นะครับนี่ เห็นไหมครับน็อตเดิมๆ เครื่องใหม่ๆ อย่างเงี้ยเพื่อน ไม่อยู่ประมาณ 160,000 กว่ากิโลเองนะเพื่อนนะปี 21 ด้วย นะครับนะดูทีละส่วนไปนะครับ เพื่อนๆดู ใครหยิบได้หยิบนะครับคันนี้บอกเลยว่าคุ้มคุ้มราคาเลยนะครับ และที่สำคัญมันเป็นตู้ทึบทรงสูงนะครับ เป็นอลูมิเนียมนะครับ อันนี้จะมีการลอกสติกเกอร์ออกให้นะเพื่อนนะ เพราะว่าไม่งั้นมัน โอนไม่ผ่านนะเพื่อนนะยาง นี่ จมนิ้วเลยนิ้วผม มันมืดมองไม่เห็นว่าปีอะไรแต่ว่ายางใหม่เลยนะครับ สวยๆอ่ะมาดูภายใน โหคันนี้ใครได้ไปคุ้มมากๆเพื่อนๆดูกุญแจได้มาหนึ่งดอกนะ กุญแจได้มาหนึ่งชุดโอ้แอร์เย็นมากๆนะครับนี่ อ่ะดูเลขไมล์ก่อนเลย คันนี้เลขไมล์ที่ 162,000กับ919 เลขไมล์กำลังดีครับเพื่อนครับ และที่สำคัญเป็นเกียร์เดินหน้า 6 speed เอาไปใช้เลย ชุดเกียร์ชุดนี้ ต่างค่ายเอาง่ายเลยอีซูยังเอามาใส่เกียร์ชุดนี้เลยเพราะว่ามันเป็นเกียร์ที่ขับดีมากแล้วก็ประหยัดน้ำมันด้วยเพื่อน นะครับเครื่องไม้เครื่องมือไม่แรงอยู่ตรงนี้นะ พอดีมืดไปหน่อยนะครับครบๆเลยเห็นไหมสติกเกอร์ยังครบๆเลยเห็นไหมเพื่อน สวยมากเบาะนะครับเบาะเป็นเบาะหนัง สีดำนะครับ เป็นเบาะหนังแท้นะครับ จาก โตโยต้านะ จากโรงงานเลยนะครับก็คือ ตาที่เพื่อนๆเห็นเลยนะครับนี่ เพื่อนดู ล้อเดิมอยู่นะครับล้อเดิมแชสซีสวยๆแหนบอาจจะมีเสริมมานะแต่นี่ผมไม่แน่ใจแต่ต้องดูเล่มนะ ก็ประมาณนี้นะครับ ว้าวมากนะครับ ผมให้ดู กันชนท้ายเนี่ย ไม่มีเฉี่ยวเลยนะครับ ไม่มีชนเลยครับ เดิมๆนะครับ liner พร้อมกับแน่น เพื่อนๆดูครับภายใน อย่างสวยไม่ช้ำเลยนะครับเนี่ยเห็นไหม การใช้งานค่อนข้างที่จะ ดูแลดีนะครับเนี่ย liner สวยๆ liner โตโยต้าแท้ด้วยนะครับ เพื่อนดูเอานะเผื่อใครหาอยู่นะครับในส่วนของ ตู้ทึบอลูมิเนียมทรงสูง ตัวนี้มีสูงประมาณน่าจะ180 170 180 ขึ้นน่ะ แต่ดูทรงแล้วน่าจะสูงกว่า180นะเพื่อนนะพอดีผม ปีนนี้ไม่ไหว <laughs> ก็ตามนี้เลยเพื่อนนะนี่มาดู ห้องผู้โดยสารฝั่งข้างคนขับนะครับ ดูเอกสารกันเพื่อนครับ ไม่เป็นการเสียเวลาปี 21 แท้ๆเลยนะครับ เครื่อง 2.4 ดีเซล 150 ม้าอันดับที่ 1 ครับ ใครซื้อไปบอกเลยว่าโคตรคุ้มมาดูว่า ลักษณะที่เขาลงเล่มไปคือมีกระบะบรรทุก มีหลังคา นะฝาปิดด้านข้างด้านท้าย พร้อมเลย ลงเล่มให้แล้วนะครับ ลงเล่มให้แล้ว สามารถเอาไปใช้งานต่อได้เลยเพื่อนราคานี้ 339 รีบเอาเลยมีคันเดียวครับ มีคันเดียวครับ นอกนั้นจะเป็นราคา 359,000 379,000 399 ไปนู่นเลยนะครับ แล้วคันนี้โครงสร้างอย่างที่เพื่อนๆเห็นนะโคตรสวย ใครอยากได้คันนี้รีบโทรมาไปแล้วเพื่อนสวัสดีครับ